ถ้าห่วงเล่นมากกว่าห่วงงาน ห่วงความขี้เกียจยิ่งกว่าห่วงอนาคต สมาธิสั้นไม่สนใจโลกภายนอก แต่อยากรวยอยากได้รับการยกย่อง คุณกำลังตกนรกทางใจทั้งเป็นแล้ว การมีเงินมากอาจช่วยให้เป็นสุขกับการได้กินได้เที่ยวและได้ชอบตามใจ แต่ไม่ได้ช่วยให้หายทุกข์จากการฟุ้งซ่าน เหมือนฝันมัวๆอยู่ตลอดเวลา ความฟุ้งซ่านรำคาญตัวเอง เกิดจากการไม่มีงาน ไม่มีเป้าหมายให้เดินไปข้างหน้า เหมือนชีวิตย่ำอยู่กับที่ ต่อให้มีเงินมากแค่ไหน ก็ซื้อความสุข อันเกิดจากความรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามีผลงานไม่ได้ สวรรค์ทางใจจึงไม่ใช่การมีเงินมาก แต่เป็นการมีงาน มีความรู้จักตัวเอง มีความสำเร็จพอให้นับถือตัวเอง ก่อนที่จะแอบเรียกร้องให้ใครเข้ามายอมรับตน ยิ่งถ้าไม่มีเงิน แต่อยากได้เงิน แถมไม่มีความคิดชัดเจนว่าตัวเองทำอะไรได้ดีที่สุด คุณจะยิ่งค่อยๆสั่งสมความเคยชินกับการรอคนอื่นหยิบยื่นงาน ไม่คิดสร้างงาน รอคนอื่นให้เงิน ไม่คิดหาเงิน รอคนอื่นเห็นค่า ไม่คิดทำเรื่องมีค่า คุณจะรู้สึกวันต่อวันว่า เหมือนมีไฟร้อนลึกลับมาย่างสด ข้างในเหมือนดิ้นรนทรมาน หงุดหงิดกระสับกระส่ายตลอดเวลา ยิ่งนานยิ่งร้อนขึ้น ไม่ค่อยจะลดลงเลย นั่นแหละ นรกทางใจของจริง การเป็นมนุษย์นั้นดีอยู่อย่าง คือถ้ายังไม่ตายก็ขึ้นจากนรกได้ก่อนสาย นรกทางใจเป็นบทลงโทษที่รู้เฉพาะตน มีข้อดีคือปวดแสบปวดร้อน พอที่จะกระตุ้นให้สำรวจตัวเองได้ว่ากำลังเดินผิดทางอยู่อย่างไร ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เข็ดหลาบเสียทีไหม หรือจะยังอวดเก่ง ทนงว่าดีอยู่แล้ว รู้หมดแล้วว่าเป็นความผิดของแพะตัวไหนบ้าง ลำดับขั้นที่จะขึ้นจากนรกทางใจ อันดับแรกต้องมองให้ออกว่า ทุนที่คุณมีไม่ใช่แค่มือเท้า แต่เป็นวิธีคิด วิธีรู้สึกเกี่ยวกับตัวเอง คนส่วนใหญ่รู้สึกเกี่ยวกับตัวเองไม่ตรงจริง สังเกตง่ายๆ บางทีรู้สึกเหมือนมีดีกันเกิน แต่แล้วก็กลับกลอก บางทีรู้สึกว่าช่างไม่มีชิ้นดีอะไรเลย ความรู้สึกที่กลับไปกลับมาเกี่ยวกับตัวเอง ฟ้องว่าใจคุณยังไม่เสถียร ถ้าไม่หลักลอยไร้จุดหมาย ก็ทุ่มเทกับจุดหมายด้วยความคาดหวังผิดๆ ฉะนั้น เมื่อใดรู้สึกเหม่อลอยเรื่อยเปื่อย ปล่อยตัวดิ่ง ชอบเสพอารมณ์ท้อ อยากเอาแต่เล่น อยากเอาแต่สนุก ให้ทำเครื่องหมายไว้ในใจว่า จิตแบบนี้ อาการแบบนี้แหละ ต้นทางสู่ความเจ็บปวด บันไดลงสู่นรกทางใจ และเมื่อใดรู้สึกไฟลุกท่วม ตั้งใจทุ่มเท คาดหวังจะเอาดีให้ได้ในสามวันเจ็ดวัน ก็ให้ทำเครื่องหมายในใจไว้ด้วยว่า จิตแบบนี้ อาการแบบนี้เลย ต้นทางสู่การหมดแรง เพื่อวกกลับไปสู่ความเมื่อลอย ตลอดจนการจมอยู่ในอารมณ์ท้อ ความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเองที่ดีที่สุด ตรงที่สุด เกิดขึ้นตอนที่คุณสนุกกับการทำอะไรอย่างหนึ่ง รู้สึกว่ามีแรงที่จะทำ มีกำลังที่จะไปต่อ สำคัญคือ อยู่กับก้าวนี้ชัดพอ ที่จะเกิดนิมิตทางใจเป็นฉากๆว่า บันไดขั้นต่อไปอยู่ตรงไหน ตอนสนุก ทำอะไรอยู่เรื่อยๆ ได้เป็นปี แล้วเห็นความสำเร็จ เห็นช่องทางมาของรายได้ เห็นการยอมรับจากแวดวง นั่นแหละความจริง ไม่ใช่ความฝัน นั่นแหละ สวรรค์ของการได้ขึ้นจากนรกทางใจ